แม่ขอคุยด้วยหน่อย วันนี้แม่บ้านนั้นมาหาแม่ บอกว่าลูกพาลูกสาวเขาโดดเรียน จริงหรือเปล่า แล้วไปไหนกันมา
ลูกให้ของขวัญพาลูกไปหาพี่รัก
ไปทำไม
ลูกแค่อยากรู้คำตอบ ในหนังสือมันมีลายมือของพี่ไม้อยู่ เขียนเอาไว้ว่าพี่รักคือสุดที่รัก ลูกแค่อยากรู้ว่าถ้ารักกัน จะฆ่ากันทำไม
แล้วได้คำตอบไหม
พี่รักไม่ได้บอกอะไรลูก แต่ลูกคิดว่าลูกได้คำตอบ
แล้วคำตอบที่ลูกได้คืออะไร
หนังสือเล่มนั้นมันเป็นหนังสือของแม่ แล้วในหนังสือของแม่ก็มีลายมือของพี่ไม้อยู่ คำตอบของลูก แค่รอให้แม่เป็นคนตอบ ลูกไม่รู้ว่าพี่รักฆ่าพี่ไม้ทำไม แต่ถ้าพี่ไม้รักพี่รักมากขนาดนั้น ลูกคิดว่าลูกควรจะให้อภัยของขวัญ เธอไม่ได้ทำอะไรผิด และลูกไม่ควรจะเกลียดเธอต่อ
ภูเขา นี่ ลูกกำลังจะรักของขวัญใช่ไหม
ไม่ได้หรอแม่
ไม่ได้ไง
ทำไมอ่ะ
แล้วมันรักลูกเหรือยังไง
ของขวัญจะรักหรือไม่รักลูกมันไม่เกี่ยวกับลูก ลูกรู้อยู่แก่ใจว่าลูกรักของขวัญ แล้วลูกก็เหนื่อยมามากพอแล้วที่ลูกจะต้องเกลียด
ลูกไม่ควรรัก ลูกจะรักใครก็ได้ให้อภัยใครก็ได้แต่ไม่ใช่บ้านนี้ไม่ใช่ครอบครัวนี้
ทำไมอะแม่ เพราะอะไรอะ
เพราะมันไม่ถูกต้อง
มันไม่ถูกต้องยังไงอะแม่ ลูกต้องเกลียดกันไปตลอดชีวิตเหรอ แบบนี้ถูกต้องเหรอ
แม่ขอร้องนะภูเขา อย่าให้ซ้ำรอยพี่แกเลยพอเถอะ มีคนให้รักมากมายลูกจะได้เจอคนอีกเยอะแยะ พอนะ หยุดซะตั้งแต่ตอนนี้
หมายความว่าไง แม่ก็ทำแบบนี้กับพี่ไม้เหรอ แม่ห้ามแม่เขารักกันเหรอ
หยุดพูดเรื่องนี้นะภูเขา ไม่มีใครรู้ว่าสองคนนั้นรักกัน
แล้วเขารักกันแล้วมันผิดอะไรอะแม่
มันผิดสิ ครูกับนักเรียนมันจะรักกันได้ยังไง
แล้วทำไมแม่ไม่พยายามช่วยทำให้มันถูก ทำไมแม่ไม่ช่วยพี่ไม้ ทำไมแม่ไม่บอก
หยุดนะภูเขา หยุดได้แล้ว พอ